Kazuhira Miller มันสมองของ Diamond Dog Kazuhira Miller มีเชื้อสายญี่ปุ่นอเมริกัน เด็กชายผู้อ่อนแอถูกล้อเพราะรูปลักษณ์ต่างจากคนทั่วไป เขาเติบโตมาในบ้านที่แม่เป็นแม่ค้าร้านเล็กๆ และต้องดูแลร้านเองเมื่อตอนแม่ป่วย เมื่อโตขึ้นเขาเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา เรียนจนจบและกลายเป็นนายทหารฝึกฝนก่อนจะผันตัวเป็นทหารรับจ้างในโคลัมเบีย ซึ่งในช่วงนั้นเขาได้พบกับ Big Boss และในที่สุดเขาก็เข้าร่วมการก่อตั้ง Military Sans Frontier หรือว่า เอ็ม เอส เอฟ ภารกิจของ เอ็ม เอส เอฟ ถูกทำลายโดย เอ็กซ์ โอ เอฟ ในเหตุการณ์นั้นคาสสูญเสียแขนขวาและขาซ้าย ถูกจับกุมและภายหลังได้รับการช่วยเหลือโดย Venom Snake ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ หลังจากนั้นเขากลายเป็นผู้บัญชาการ Diamond Dog คอยสนับสนุนกลางสนามรบให้กับ Snake ทั้งยุทธศาสตร์และข่าวกรอง แม้จะถูกสูญเสียอวัยวะ เขาปฏิเสธใช้แขนและขาเทียมขั้นสูง เพื่อจดจำความเจ็บปวดที่เคยเผชิญและใช้มันเป็นแรงผลักดัน เขาเสียชีวิตในปี สองพันห้า ที่บ้านใน阿拉สกาโดยสารพิษประหลาด ใครเป็นคนฆ่ายังไม่แน่ชัด เรื่องหนึ่งที่แฟนเกมยังถกเถียงกัน The Pain is all and no one else สโลแกนที่สะท้อนชีวิตและเรื่องราวของคาซูมิลเลอร์